สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องเด้อจ้า มาเล่นในป่า น้องเด็กเตอร์เพิ่นนั่นนอนแล้วเนาะ พ่อเพิ่นก็อยู่กับน้องจ้าพี่น้องจ้า นี่อิ๋วพาพี่น้องมาเล่นในป่าจ้า นี่เบิ่งบรรยากาศจ้าพี่น้องจ้า แดดดีดีมื้อนี้ ไปจ้า ไปเบิ่งพี่น้องจ้าว่าอิ๋วสิได้เห็ดบ่เนาะมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งว่าอิ๋วสิได้เห็ดหยังจ้า เห็นกองไม้ก็บ่ได้เด้นี่พี่น้องจ้า ส่องจ้า ส่อง มาขอนเก่า หม่องเก่า ป่าเก่าจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าเวลาใหม่ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นแอบอยู่ เอาออกบ่ได้ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า อยู่ในหลุมพุ้น เอาบ่ได้ดอก เลิกโพด มาเล็มเอารอบสองจ้ะ เบิ่งหม่องนี้ พุ้น ยังอ่อนๆ อยู่เด้นี่จ้ะพี่น้องจ๋า พุ้นนะ ป๊าด หม่องนี้อิ๋วบ่เห็นเพิ่นมื้อวาน พุ้นเพิ่นอยู่ทางใต้ พี้ พี้ เอา สิเอาจั่งใด อุ้ย มันๆ เด้อจ้ะ อันนี้กองไม้เพิ่นเอามากองกันไว้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด อิ๋วสิเอาจั่งใด นี่ มีแต่เห็ดจ้ะ พุ้น จกเอาจั่งใดล่ะ พี่น้องบ่เห็นนำอิ๋วเด้นี่เนาะ อิ๋วมีแต่จกเอา <laughs> จกลงไปเห็นอัน รู้สึกว่านิ่มๆ กะสิแม่นเห็ดโลดเนาะ <laughs> คันเป็นแนวอื่นนี่เฮ้อ <laughs> ป๊าด เบิ่ง เบิ่งกลุ่มนี่ เบิ่งกลุ่มนี่จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งพุ้น พุ้น เพิ่น ป๊าด เพิ่นพลอยแหมจ้ะพี่น้องจ้า อิ๋วลากไม้ออกมาว่างหั้น ไปเคลียร์เอาเพิ่น หลุดจ้อย เก็บเอาก่อนค่ะ พุ้น เบิ่ง เบิ่งจ้ะ ยังอ่อนๆ อยู่เด้นี่พี่น้องจ้า เบิ่งดู พุ้น นี่ กล้องมันเข้าไปบ่ถึงอีหลีเด้อพี่น้องจ้า เพราะมันเลิกคัก แต่มือเหียนๆ อิ๋วกะยังสิบ่ถึงอยู่ เพราะว่าว่างหั้นเพิ่น พุ้นนะ ว่างหั้นเพิ่นหลุด เพิ่นเปิด คัก คักพี่น้องจ้า นี่ อุ้ย โอ้ย พี่น้องจ้า เบิ่งดู พุ้นนะ ป๊าด สิเต็มกะต่าอีกแล้วจ้ะ <laughs> เอากะต่าน้อยมาโพดบ่เหรอ อิ๋วละว่า มื้อวานอิ๋วละมาเก็บเอาแล้ว อิ๋วละว่ามื้อนี้บ่มีดอกว่า มาเล็มเอา อันผู้เพิ่นอยู่ไกลๆ มื้อวานเอาบ่ได้ นี่เบิ่งซอนี่จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งดู พุ้น โอ้ย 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 หลุดมือ หลุดมือ โอ้ย พี่น้องจ้า เบิ่ง เบิ่งจ้ะ คักบ่ โพดโพ ตา เต็มกะต่าอันมันเด้อ <laughs> บอกใหม่ให้เพิ่นหมั่นจ้ะพี่น้องจ้า หมู่เจ้าอย่ากิ้งเด้อ คันกิ้งนี่ข้อยก็ไปนำหมู่เจ้าได้ไหมเอ้ย พุ้น นี่ เอาไปเลือกเอา ไปเลือกตัดเอา เบิ่งพี่ คันบ้านเฮานี่กะ ว่าน่าสิมีงูขดหลงๆ เด้ คันบ้านเฮานี่ก็ได้ เบิ่งดอกนี่ พุ้นนะ พุ้น เอาพี่น้องจ้า เพิ่นใหญ่ไวอีหลีเด้เห็ดนี่ เบิ่ง เบิ่งอันช่อนี่ มื้อวาน ช่อเป็นมื้อวานน้อยๆ หนึ่ง เบิ่งมื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งช่อนี่ เพิ่นใหญ่ งามงามสะอาดพร้อมพุ้นนะ อันนี้ก็เพิ่นกำลังขึ้นมาจ้ะ ใส่มาเบิ่งหม่องนี้ดู ใส่ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องเบิ่ง อิ๋วสูงปานใด อิ๋วอยู่เทิงอันกองไม้ อันนี้อันรุ่นต่อไปจ้ะ เบิ่งมื้อวานอิ๋วอัน มื้อวานยังขาวๆ อยู่ มื้อนี้เพิ่นไปละ มื้อนี้ เอาพี่น้องจ้า หม่องนี้แหม มื้อวานเพิ่นคือบ่ปานนี้ นี่ เว้ย ยังอ่อนๆ อยู่ เบิ่งดูจ้า เอา นี่แหม มื้อวานอันเพิ่นคือบ่อันปานนี้ นี่ เพิ่นยังอ่อนๆ อยู่ เบิ่ง พี้ ปาด นี่ เลือกเอา เอาจุ่มนี่ เบิ่งจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ้า เอา เต็มกะต่าอีกแล้วจ้ะ ต้องเบิ่งคักๆ อันนี้เด้ อันนี้เฒ่าแล้ว พี่น้องเบิ่งจุ่มนั่นจ้ะ อยู่ทางใน อิ๋วสิซอยเอาจั่งใดเอา นี่ นี่จ้ะ แบบนี้เลยจ้ะ โอ้ หัวตำ พี่น้องจ๋า ความพยายามอยู่ที่ไหน <laughs> ความสำเร็จอยู่ที่นั่นจ้ะ เบิ่งจ้ะ <laughs> เขี่ยออกมา นี่จ้ะ ได้เต็มกะต่าคือเก่า พี่น้องจ๋า จุ่มนั่นเด้ อุ๊ย พุ้นน่ะ เฒ่าแล้วไปนอน่ะนอ แต่ว่าอันทางในสุดพุ้นบ่ทันเฒ่าเด้ แต่ว่าอันนี้นี่น่าจะเฒ่าแล้ว เดี๋ยวเอาไม้มาเคลียร์เบิ่งก่อน เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วจ้ะ มันเหลืองแล้ว มานั่งเฮ็ดเห็ดอยู่กับวิวร้อยล้านของอิ๋วแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้กะยามมื้อแลงเนาะ ท่งเพิ่นกะเป็นเงียบๆ เป็นนกฮ้องนกหยังไปจ้ะพี่น้องจ๋า อากาศกำลังสบายๆ เนาะ ซัมเมอร์เดนมาร์กจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ฮ้อนบ่หนาว กำลังพอดีจ้ะ มานั่งปาดขาเห็ดจ้ะ พ่อกับลูกเพิ่นกะไปหาหญ้าเนาะ อิ๋วกะมีโอกาสได้มานั่งกินลมชมวิวอยู่หม่องนี้จ้ะพี่น้องจ๋า ยามมื้อแลงมากะยุงหลายหลายจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าหม่องหั้น หม่องยอดดอกไม้จ้ะพี่น้องจ๋า ข้ามไปหั้นกะแม่น เขาเอิ้นหยัง เป็นคลองน้ำแหมจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นกะ ยุงเพิ่นกะเลยชุมเนาะ หม่องนี้ อันนี้อิ๋วกะสิเอาไปนึ่งแล้วกะเก็บไว้จ้ะพี่น้องจ๋า เอาไว้ถ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินเนาะ คันนึ่งแล้วกะเพิ่นกะพร้อมเฮ็ดเลยจ้ะ ซอนี่คันอิ๋วไปเห็นแต่ก่อนๆ เพิ่นหัวแต่ออก คือสิคัก เพิ่นละขาวจั๊วะเลยจ้ะ ช่อนี่ ช่อนี่คันอิ๋วบ่ไปเก็บมื้อนี้กะ คือสิพากันเน่าจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งดู เพิ่นนั่น เพิ่นถืกน้ำหลาย เพิ่นกะบ่มักน้ำคือกันเนาะ เห็ดนี่ ดอกนี้งามจ้ะ ช่วงนี้เทิงฮ้อนเทิงฝนจ้ะพี่น้องจ๋า เห็ดกำลังออกเนาะ คันไผยังบ่ทันได้ไปเริ่มเฮ็ดงานโน่นนี่นั่นกะเข้าป่าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ไปส่องเห็ด อิ๋วว่าเข้าป่านี่เป็นการดูแลสุขภาพเจ้าของอย่างหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะมันบ่วุ่นวาย เฮาไปแล้วเฮากะรู้สึก เฮาอยู่กับธรรมชาติ เฮาบ่ได้นึกถึงเรื่องโน่นนี่นั่น สูดอากาศบริสุทธิ์ เวลาอิ๋วไปกับน้องเด็กเตอร์นี่กะม่วนกุ๊บกันแม่กับลูกพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมาลางเทื่อลาวก็ถาม เข้าป่า <laughs> เข้าป่า ไปทะเล คนมักป่ามักดงคือแม่ บ่มักจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อิ๋วพาเพิ่นเข้าป่าตั้งแต่อยู่ในท้อง อ้าว ฝนนั่น ฝนสิฮำหัวอิ๋วแล้วบ่ อย่าใด อิ๋วยังเฮ็ดเห็ดบ่ทันได้แล้วอยู่ อย่าเพิ่งมาใด นี่ แล้วอิ๋วก็สิล้าง แล้วก็สิไปเก็บใบโหระพาจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็เอามาโปกหน้าเพิ่น เพิ่นก็สิหอม แล้วก็บ้านอยู่ใกล้ท่งพี่น้องจ้า ก็ฟาดลงท่งคือเก่า พี่น้องจ๋า มากินตำซั่วกุ้งสะดุ้งนำกันเด้อจ้า กุ้งสะดุ้งกับเห็ดนางฟ้า แซ่บๆ เดี๋ยวอีกคำหนึ่ง หัวแต่นึ่งมาใหม่ๆ จ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บ เข้าเครื่องคักจ้ะ นัวจ้ะพี่น้องจ๋า หิวจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บจ้ะ มื้อนี้อิ๋วก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ้า หวังว่าพี่น้องคงสิม่วนนำกันเนาะ และก็แซ่บนัวนำกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า